วันนี้จะพาทุกคนนะคะมาพบกับรถที่เรียกได้ว่าเป็นขวัญใจวัยรุ่นค่ะ กับนี่เลย Honda Civic FC นะคะ ตัวนี้เป็นตัว หนึ่งจุดแปด อี แอล ค่ะ รถปี สองพันสิบเก้า มาพร้อมกับสีดำแบบนี้เลยนะคะ ตัวกระจังด้านหน้ามาพร้อมกับดีไซน์ใหม่ให้ความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นค่ะ นอกจากนี้ไฟด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นตัวโปรเจคเตอร์ฮาโลเจนนะคะ แล้วก็ขยับลงมาไฟตัดหมอกคู่หน้า นอกจากนี้นะคะมีกับคิ้วโครเมียมนะคะที่เรียกได้ว่าเพิ่มความพรีเมียมแล้วก็ความสปอร์ตให้กับตัวรถค่ะ มาดูกันต่อนะคะสำหรับตัวล้อล้อที่ได้เป็นสีเทาเข้มนะคะ ขนาด สิบหก นิ้วค่ะ แล้วก็ยางเนี่ยยังสามารถใช้งานขับขี่ได้แบบสบายๆค่ะ ด้านข้างตัวไฟหรี่ของเขาก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ ซ้ายขวาแบบนี้เลยค่ะ กระจกมองข้างนะคะ จะมาพร้อมกับตัว Honda Lane Watch ค่ะ ก็สะดวกสบายในเวลาที่คุณต้องการเปลี่ยนเลนนะคะ นอกจากนี้นะคะที่จับประตูก็จะเป็นตัว Smart Key ด้วยนะคะ สามารถที่จะล็อก หรือว่าปลดล็อกนะคะ ตรงที่จับประตูได้เลยค่ะ ดีไซน์ด้านข้างถือได้ว่ามาพร้อมกับความสปอร์ตและความโฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้นสำหรับด้านหลังค่ะ ตัวกระจกก็เป็นระบบไร้ฝ้ามีไฟเบรกดวงที่สามค่ะ ไฟท้ายเป็นรูปแบบ แอล อี ดี ได้กล้องมองหลังนะคะ มาดูกันกับพื้นที่ด้านหลังบ้าง พื้นที่กว้างในระดับหนึ่งเลยนะคะ สามารถเก็บของเก็บสัมภาระต่างๆได้เลย และด้านล่างยางอะไหล่นี้คือยังไม่เคยสัมผัสพื้นถนนเลยนะคะ อุปกรณ์แม่แรงต่างๆ ยังคงอยู่สภาพเดิมๆค่ะ และนี่ก็คือรอบๆตัวรถนะคะ เดี๋ยวเก๋พาทุกคนเนี่ยไปชมกับด้านในตัวรถกันต่อเลยค่ะ ตอนนี้เข้ามาอยู่ด้านในตัวรถเรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นโทนสีดำนะ สวยมากทุกคนค่ะ แล้วก็ตัดกับโทนสีเบจได้แบบลงตัวมากๆ เบาะที่ได้เป็นโทนสีเบจนะคะ เป็นเหมือนแบบเบาะรถแข่งอะเป็นทรงสปอร์ต มีคาดดำแบบนี้เลยเนี่ยค่ะ ฝั่งทางด้านคนขับจะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าค่ะ พวงมาลัยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวมัลติฟังก์ชันเป็นรูปแบบสามก้านนะคะ ปรับ volume ปรับโหมดได้ เชื่อมต่อบลูทูธกับสมาร์ทโฟนได้ แล้วก็นี่ค่ะ มีกับตัว Cruise Control นะคะ แล้วก็อวดกับตัว Honda Lane Watch นิดนึง นี่ กดที่ปลายก้านไฟเลี้ยวหรือว่า ตีไฟเลี้ยวซ้าย ก็จะโชว์ขึ้นแบบนี้นะคะ เวลาที่คุณต้องการเปลี่ยนเลนค่ะ แล้วก็อย่างที่เห็นนะคะ หน้าจอเครื่องเล่นมีเดียเป็นหน้าจอทัชสกรีนนะคะ ขยับลงมาตัวแอร์ค่ะ จะเป็นระบบดิจิตอลแสดงผลผ่านตัวหน้าจอแบบนี้เลย ปรับอุณหภูมิความแรงทิศทางได้นะคะ ด้านล่างก็จะเป็นที่วางของต่างๆ เกียร์ออโต้ค่ะ มีเบรกโฮเบรกมือไฟฟ้านะคะ ตรงกลางก็จะเป็นช่องใส่ของอเนกประสงค์ค่ะ สวยมากสภาพดูใหม่นะคะ เอาใจแบบใสแบบใสสปอร์ตใสซิ่งนิดนึงเนาะ การตกแต่งภายในของเขาเนี่ยค่ะ นี่คือโซนด้านหน้า เดี๋ยวเราไปดูกับพื้นที่โซนห้องผู้โดยสารด้านหลังกันต่อเลยค่ะ และนี่คือโซนห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะทุกคนค่ะ พื้นที่ถือได้ว่านั่งสบายนะ แล้วก็นี่เลยค่ะเบาะสวยงามตรงกลางก็มีเป็นที่แบบว่าวางแขนวางแก้วได้นะคะ ตัวนี้นอกจากนี้ค่ะ ตัวนี้ก็จะได้แอร์แบ็กรอบคันนะคะ แล้วก็ในเรื่องของระบบเสียงเนี่ยได้ลำโพงหกตำแหน่งด้วยกันค่ะ นี่ก็คือสภาพภายในตัวรถนะคะ เดี๋ยวใครกำลังรอฟังราคา เราไปฟังราคากันต่อเลยค่ะ สำหรับใครที่รอฟังราคาอดใจรอสักครู่เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ เกมมีอีกหนึ่งความพิเศษกับตัว Honda Civic เจ้าคันนี้มานะคะ นั่นก็คือคุณสามารถที่จะกด start ผ่านตัวกุญแจรีโมทได้เลยนะคะ โดยการที่กดล็อกรถอย่างแรกต้องล็อกรถกันนะรถล็อกอยู่เนี่ยนะคะเสร็จแล้วกดปุ่มโฮค้างไว้ค่ะ ตัวรถก็จะสตาร์ทเองโดยอัตโนมัติ แบบนี้เลย นี่คือความพิเศษของเขานะคะกับกุญแจอัจฉริยะค่ะ ซึ่งมีไว้ทำไม เวลาบางทีคุณอาจจะนั่งทานข้าวอยู่และรถจอดตากแดด ถ้าเราขึ้นตอนนั้นก็รู้สึกเหมือนจะขึ้นไปอบซาวน่าใช่ไหมคะ คุณสามารถที่จะสตาร์ทรถผ่านตัวกุญแจรีโมทค่ะนะคะ เพื่อที่ให้ตัวเครื่องปรับอากาศเนี่ยทำงานอยู่ด้านในได้นะคะ แต่ไม่ต้องห่วงในเรื่องของการโจรกรรมนะคะว่าเอ้าเราถ้าเกิดว่ามีคนอื่นขึ้นมาแล้วจะนำรถไปได้หรือเปล่า ตัวนี้พอคุณขึ้นรถเนี่ยคุณจะต้องดับเครื่องและสตาร์ทใหม่อีกหนึ่งครั้งนะคะ ถึงจะเป็นการขับเคลื่อนรถออกไปได้นะคะ และเช่นเดียวกันเวลาถ้าคุณต้องการดับรถผ่านตัวกุญแจรีโมทก็กดปุ่มโฮค้างไว้แบบนี้ค่ะ สังเกตนะคะมันจะมีไฟกระพริบหนึ่งครั้ง เครื่องก็จะดับเองเลยค่ะสำหรับตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ หนึ่งจุดแปด หรือว่า หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี ให้ขุมพลัง หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด แรงม้าแล้วก็แรงบิดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ นิวตันเมตรค่ะ ใครสนใจคันนี้ที่โตโต้คาร์ของเราขายอยู่ที่ หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท โอ้โห ถ้าเทียบกับออปชันนะคะ คุ้มค่ามาก ๆ ค่ะทุกคนคะ ราคานี้จัดไฟแนนซ์ได้เครดิตดีฟรีดาวน์ค่ะ มีโปรโมชั่น มีแคมเปญ มีดอกเบี้ยพิเศษ เลือกกันผ่อนได้ยาวนานถึง แปดสิบสี่ เดือนค่ะ ยังไม่หมดนะคะ เรามีรับประกันค่ะ เครื่องยนต์และเกียร์นานสูงสุดถึง สี่ ปีนะคะ จากบริษัทฟิกแมนนะคะ เป็นบริษัท warranty อันดับต้นๆ จากประเทศญี่ปุ่นเลยค่ะ นอกจากนี้มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทั่วประเทศค่ะ ใครสนใจติดต่อได้เลยกับหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด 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 สี่ เจ็ด และ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด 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 ห้า เจ็ด ค่ะ หรือว่าจะเป็นเพจศูนย์รถยนต์มือสองโตออโต้คาร์ YouTube โตออโต้คาร์ Channel ค่ะ มีไลน์ TikTok Instagram เว็บไซต์ รวมไปถึงแนะนำค่ะ เข้ามาชมตัวรถจริงนะคะ มาลองนั่งมาลองขับดูก่อนได้ บอกเลยว่าคันนี้สวยจริงอะไรจริง และที่สำคัญเรายังมีรถให้เลือกอีกเยอะแยะมากมายเลย ซึ่งเป็นรถคัดสภาพเกรด A ค่ะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำถ้าตรวจเจอยินดีซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ นอกจากนี้สิ่งที่คุณจะได้รับก็คือบริการหลังการขายดีๆ จากทางโตโต้คาร์ของเราที่เรียกได้ว่าเป็นมาตรฐานที่คุณวางใจอย่างแน่นอนนะคะสำหรับใครที่ชื่นชอบกับตัว Civic FC อยู่แล้วนะคะ หรือว่ากำลังมองหากับรถขนาดกลางๆ ราคาเบาๆ ราคาจับต้องได้ คันนี้ไม่ควรพลาดค่ะ ยังไงก็ฝากคุณด้วยแหละเจอกันได้ใหม่คลิปหน้า ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ